I love Lisa. I fucking love that girl, Lisa.
I love Lisa.
I would love to have Lisa on my Shortterview. She's having a comeback. I'm so excited. I'm so excited. I love Lisa. Like you guys know. She's so talented. Like, I think she's like one of the best.
เจสซี่ศิลปินนักร้องชาวเกาหลีใต้ ที่แฟนคลับยกฉายาคุณแม่เจสซี่ ได้พูดถึงลิซ่าในไลฟ์สดบนอินสตาแกรมล่าสุดของเธอ โดยบอกว่า เธอรู้สึกตื่นเต้นกับโซโล่ลิซ่าเป็นอย่างมาก ลิซ่าเธอคือหนึ่งในนักเต้นที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยนะ ลิซ่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากๆ เธอมีรูปลักษณ์และทุกอย่างที่ดีเช่นกัน ฉันรอเธอไม่ไหวแล้ว และสำหรับศิลปินเคป๊อปค่ะ ในการออกอัลบั้มโดยส่วนมาก ศิลปินจะต้องออกรายการทีวี เพื่อโปรโมทเพลงตามสื่อโซเชียลต่างๆ ค่ะ ดังนั้นคุณเจสซี่จึงส่งอีเมลไปที่ค่าย YG โดยใส่ข้อความประมาณว่า We want Lisa on Jessie Showterview หรือพวกเราต้องการให้ลิซ่ามาออกรายการ Jessie Showterview และยังบอกแฟนๆ อีกค่ะว่า ถ้าอยากให้ลิซ่ามารายการของฉัน ต้องช่วยกันส่งอีเมลไปบอก YG ว่า We want Lisa on Jessie Showterview กันด้วยนะ พวกคุณเท่านั้นที่จะช่วยฉันได้ จริงๆ ก็อยากให้มีสักครั้งค่ะ ที่ทั้งสองคนได้พูดคุยกันผ่านรายการ แอบเชียร์ให้ลิซ่าได้ไปร่วมรายการจริงๆ ค่ะ เพราะเอ็นดูคุณเจสซี่ ทุกคนต่างรู้ดีว่าเธอเป็นคนที่ตรงไปตรงมา และเวลาพูดเธอมักจะยกย่องลิซ่าเสมอ รับรู้ได้ว่าคุณเจสซี่เนี่ยรักลิซ่าเป็นอย่างมากค่ะ ครั้งนี้ลิซ่าต้องได้ไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ขอให้ YG ตอบรับคำขอสักทีเถอะค่ะ
I would love to have Lisa on my Shortterview. She's having a comeback. I'm so excited. I'm so excited. I love Lisa. Like you guys know. She's so talented. Like, I think she's like one of the best for me. Everyone has their own preference. I think she's one of the best dancers ever. She got the looks and everything too. I can't wait for her comeback.
I love Lisa. I fucking love that girl, Lisa. I love Lisa.